สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เสร็จสิ้นฤดูกาลไปแล้วนะครับ พุทราสามรสนะครับ <laughs> เอ่อหมดแล้วครับเพื่อนๆ จากปีที่สองนะครับ ปีนี้แทบ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะฮะก็คุมโคนนะครับเพื่อนๆ ตามศาสตร์พระราชา ผลปรากฏว่าเขาให้ผลผลิตที่ดีมากเลยนะครับ เออ ไม่น่าจะต่ำกว่า หกเจ็ดกิโลอยู่นะครับ ผลผลิตปีนี้ก็ลูกโตนะฮะลูกโตแล้วก็ลูกดกมากเลยนะครับ ก็ ไม่ได้เอาไปขายนะครับ เก็บกินฝากญาติๆนะครับ ไปหลายคนเลยนะครับ อ่ารสชาติก็ อ่าถือว่าปานกลางนะครับ แรกๆก็ไม่อร่อยนะครับ กินไปกินมาก็อร่อยนะครับ <laughs> พอมันดกแล้วแมลงนะ ก็น้อยนะครับ เพราะว่าถ้าผลผลิตเยอะแมลงแมลงมันจะต่อยไม่ทันนะครับ อ่า เมนูหน้าก็น่าจะเป็นต้นนี้แล้วครับ อ่าตอนนี้มะม่วงนะฮะ ไม่ค่อยจะติดดอกกันเลยนะครับต้นนี้ทำการอัดน้ำมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าแตกดอกออกมาแล้วนะครับ อ่าอีกไม่นานเราคงจะได้ผลผลิตนะครับ ไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์อะไรแดงจักรพรรดิหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ปลูกเองยังหลงเองนะครับ <laughs> นะเราก็จะมี ผลผลิตตามฤดูกาลนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ปลูกประมาณปีครึ่งนะครับ ก็น่าจะเหลือลูกไว้ทานบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม